ดังโง พี่สายไหมขอเล่นด้วยได้ไหมดังโงพี่สายไหมขอเล่นด้วยได้ไหม อุ้ย พี่สายไหมขอเล่นด้วย พี่สายไหมอยากเล่นด้วยเฉยๆน้องดังโง น้องไม่ยอมเล่นกับพี่เลยพี่อยากเล่นด้วย โอ้โอ้ พี่หอมพี่หอมพี่หอมน้องเบาๆ พี่ทำน้องแรงไงพี่ทำน้องเบาๆ น้องยอมเล่นด้วยอุ้ย หมายทำน้องเบาๆสิ หมายทำน้องเบาๆนะ น้องก็ยอมอยู่นะหมาย น้องก็ขู่นิดๆไปเล่นกับน้องดีๆเบาๆไปเอาบอลเอาบอลมาเอาบอลมาเล่นกับน้องเร็ว บอลอยู่ไหนหมายไปเอาบอลมาเร็ว น้องหนีแล้ว น้องไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องจะจู่โจม ดังโงเล่นกับพี่สายไหมไหมคะ พี่สายไหมอยากเล่นด้วยค่ะ ดังโงเล่นบอลกับพี่ไหมคะ ชวนน้องออกมาเล่นด้วยสิไหม